สวัสดีครับ วันนี้ครับจะมาตอบคำถามว่าทำไมร้านสเลอปี้หรือว่าร้านสเลอปี้ที่ออกบูธตามห้างเนี่ยถึงเลือกใช้เครื่องทำสเลอปี้รุ่น EM ของเรานะครับ จริงๆ แล้วครับเวลาที่เราจะเลือกเครื่องทำสเลอปี้1เครื่องเนี่ยนอกจากเรื่องจากงบประมาณแล้ว อาจจะเลือกผลลัพธ์ของน้ำแล้วก็บริการหลังการขายด้วย และตัวเครื่องทำสเลอปี้นะครับตัวเนี้ยจะทำความเย็นได้ไวจึงตอบโจทย์นะครับที่ร้านสเลอปี้ต้องใช้เครื่องนี้ เพราะว่าจะได้ทันขายลูกค้านั่นเอง ตัวเครื่องนะครับดีไซน์สวยเหมาะสำหรับลูกค้านะครับที่เอาไปถ่ายลงรีวิวถ่ายลงโซเชียลนะครับทำให้ร้านสวยสะดุดตาและเครื่องดื่มน่ารับประทานด้วย รุ่น EM นะครับจึงตอบโจทย์กับลูกค้าและเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีของ Kitchenmall เลย เปลี่ยนเมนูเครื่องดื่มธรรมดาเพิ่มกำไรหลักหมื่นได้ง่ายๆต่อวันเลยครับ ตัวฟังก์ชันเครื่องนี้นะครับจะสามารถทำน้ำได้หลายรูปแบบ ลูกค้าร้านชาบู ร้านบุฟเฟ่ต์นะครับลงทุนรุ่นนี้นะครับไปใช้เพื่อเรียกลูกค้าสำหรับผลลัพธ์ที่ได้จากตัวเครื่องนี้ครับเราสามารถปรับระดับความเย็นแยกได้ถึง 7 ระดับเลย แต่ละระดับนะครับก็สามารถทำเกล็ดได้ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับเครื่องดื่มนะครับว่าจะเอาไปใช้ประเภทไหน ตัวเครื่องนะครับจะเป็นระบบ 2 in 1 สามารถที่จะปรับเป็นโหมดน้ำหวานด้วยก็ได้ หรือจะทำเป็นน้ำสเลอปี้ด้วยก็ได้นั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถใช้กับเครื่องดื่มที่มีค่าความหวานนะครับต่ำได้ถึง 13% Brix ได้เลยนั่นเอง และที่สำคัญนะครับตัวเครื่องอะครับจะมีไฟ LED ที่อยู่ภายในทำให้น้ำอะครับดู fresh แล้วก็ดูน่ากินด้วย ช่วยเพิ่มโอกาสการขายนะครับของเครื่องดื่มอะทำให้มันสะดุดตา แต่ถ้าลูกค้านะครับกังวลว่าวิธีการถอดประกอบล้างอะจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเฮียจะพามาอธิบายอย่างละเอียดไปดูกัน ต่อไปเป็นวิธีการถอดนะครับ ถอดอะไม่ยากเลยมาดูกัน นี่ตัวเครื่องขออนุญาตหันมาใกล้ๆนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกอะที่เราจะถอดก่อนก็คือฝาตัวนี้นะครับ ฝานี่ฮะถอดง่ายมาก ถัดไปนะครับจะเป็นตัวโถโดยการที่จะจับตัวนี้แล้วดันขึ้นปึ๊บแล้วดึงเข้าหาตัว แบบนี้นะครับปึ๊บ ตัวโถระวังตัวข้างใต้ด้วยนะครับ มันจะมีตัวรองโถอีกอันหนึ่ง พอโถมาเสร็จปั๊บเราดึงตัวเกลียวปั่นนะครับ ค่อยๆดึงค่อยๆโยกออกมา ตัวนี้มันจะมีตัวซิลิโคนอีกอันหนึ่งที่รองอยู่ข้างในตัวนี้มันเป็นตัวเล็กระวังหายนะครับ ถัดไปก็คือจะเป็น O-ring สีแดงอันใหญ่สุดข้างในตัวนี้นะครับ แบบนี้เมื่อเราถอดอันนี้ออกมาเสร็จหมดแล้วปุ๊บตอนที่เวลาที่เราล้างอะครับทั้งหมดเนี่ยสามารถล้างปกติได้เลย แต่ถ้าตรงด้านในอะตรงสแตนเลสอะครับทำความเย็นอะแนะนำว่าใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดละทำความสะอาดได้เลยนะครับและที่สำคัญส่วนที่ต้องทาจาระบี food grade นะครับก็จะเป็น O-ring ใหญ่จุกซิลิโคน อีกที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตรง O-ring เล็กข้างบนและข้างล่างนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะมีการเสียดสีอาจจะทำให้ขาดได้ หรือมันอาจจะฝืดนะครับ เมื่อเราถอดเสร็จแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่เข้าไปคืนอันดับแรกให้ใส่ตัว O-ring เข้าไปก่อน วิธีใส่นะครับก็ร้อยจากข้างล่างนะครับขึ้นมาจะใส่ง่าย แล้วค่อยดันขึ้นข้างบน แบบนี้ จากนั้น ตัวนี้นะครับใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้สังเกตดีๆ จะมีเป็นสแตนเลสที่เป็นแบบตัดครึ่งเพื่อให้มันเข้าล็อกนี่นะครับหมุนหมุนหมุนไปปุ๊บหาเข้าร่อง แล้วกดเข้าไปมันจะขยับไม่ได้ จากนั้นตัวโถนี้ใส่เข้าไปตรงๆได้เลย ฟืบ อย่าลืมใส่ตัวนี้เข้าไปรองนิดนึง นะครับไปรองโถ จากนั้นดันโถเข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ แล้วโถอ่ะมันจะชนกับตัว O-ring สีแดงก่อน พอชน O-ring สีแดงปุ๊บเราก็กดเข้าไปได้ตรงๆเข้าล็อกได้เลยครับ ตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้ตรงที่ว่าถ้าตรงนี้ครับโถมันเข้าล็อกแล้วอ่ะแปลว่าใช้ได้ถ้าสมมติว่าโถมันไม่เข้าล็อกเนี่ยเวลาที่เราใช้งานอ่ะอาจจะทำให้โถมันหลุดออกมาด้านหน้าได้หรือว่าน้ำตรง O-ring ข้างหลังมันหกอย่างสุดท้ายตัวนี้นะครับเป็นฝาที่มีไฟ LED ข้อดีของมันก็คือ1คือมันไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่มันจะต้องมีการเสียบปลั๊กแต่ตัวนี้มันจะเป็นคีบหนีบหรือเป็นก้ามปูให้เลยครับทำให้สายก็ไม่หายใส่ล็อกตรงข้างบนเข้าไปตรงๆเลยแล้วสวมด้านหลัง โอเคอันนี้คือวิธีการถอดประกอบโถนะครับตัวด้ามกดจะขอถอดให้ดูนะครับวิธีการถอดก็ง่ายๆเหมือนกันหมุนด้านบนออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับปึ๊บ เอามือจับตรงนี้ไว้นิดนึงกันที่มันเด้งมันจะมีสปริง โอเค ค่อยๆดึงออกนะครับแล้วก็กดสปริงออกมาได้เลย ปึ๊บ นี่ โอเคชิ้นส่วนของมันนะครับก็จะมีเป็นตัว O-ring 2อันที่มีหัวกดพร้อมกับสปริงแบบนี้แล้วก็มีด้ามกดแล้วก็ตัวล็อกนะครับแค่นี้เลยจากนั้นคุณลูกค้าทาจาระบี food grade ไปก่อนก่อนใส่วิธีการประกอบเข้าไปคืนเหมือนเดิมเลยครับใส่ย้อนเข้าไปเหมือนใส่ตอนถอดใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ดันเข้าตรงๆได้เลยปึ๊บ โอเค ตรงเนี้ยสปริงอ่ะมันจะดันของเราออกมาก่อนให้คุณลูกค้าเอาเนี่ยไปล็อกไว้จากนั้นใส่ตัวเนี้ยค่อยๆแทงเข้าไปนะครับไม่ต้องไปฝืนมัน พอมันเข้าล็อกปุ๊บมันจะเข้าง่ายมากจากนั้นก็ ล็อกจุกเข้าไปแบบนี้ เสร็จเป็นไงครับง่ายไหมงั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลย และปัญหานะครับที่ลูกค้าจะพบเจอได้แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีวิธีแก้ไขง่ายๆเลยปัญหาที่พบบ่อยที่สุดแต่มันไม่ใช่เรื่องน่ากังวลขนาดนั้นข้อแรกก็คือปัญหาน้ำหยดเราสังเกตง่ายๆนะครับน้ำหยดเนี่ยมันจะมีบางทีอาจจะหยดจากข้างล่างหรืออาจจะหยดจากข้างบนนะครับก็คืออาจจะเป็นตัว O-ring ล่างกับ O-ring บนถ้าสมมติว่าบางทีมันมีรอยบิดหรืออาจจะเป็นรอยขาดนะครับคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยหรือถ้ามันแค่บิดก็สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็ประกอบเข้าใหม่ได้นะครับมันก็จะหายส่วนน้ำถ้าไหลออกมาอีกจุดหนึ่งก็คืออาจจะเป็นด้านหลังตรงด้านหลังนะครับไหลลงมาด้านหน้ามันอาจจะเป็น O-ring ตัวด้านหลังนะครับอาจจะมีอาการบิดเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องกังวลเราก็แค่เปลี่ยนตัว O-ring ด้านหลังนะครับอันถัดไปที่ลูกค้าอาจจะเจอได้บ้างคือการประกอบโถบางทีเวลาที่เราประกอบโถเนี่ยพอมันไม่แน่นเสร็จปุ๊บมันเลยทำให้น้ำไหลและที่สำคัญที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนประกอบเมื่อกี้ก็คือถ้าสมมติว่าบางทีลูกค้าประกอบตรงเนี้ยไม่ลงล็อกจริงๆเราใช้งานอาจจะทำให้โถหลุดออกมาแล้วน้ำที่ใส่อยู่ทะลักได้ส่วนถ้าปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคันโยกบางทีมันอาจจะฝืดหรือกดยากเพราะอะไรฮะจำได้กันไหมเอ่ยที่ผมบอกตอนประกอบทาจาระบี food grade ตรงนี้นะครับตรงนี้ทาจาระบี food grade ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับปัญหาพวกนี้ที่ลูกค้าพบเจอก็คือสามารถแก้ไขด้วยตนเองได้ง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเวลาลูกค้าต้องการเคลื่อนย้ายตัวเครื่องนะครับแนะนำว่าให้พักเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็พอกำลังดีถ้าแค่เคลื่อนย้ายจากโต๊ะนี้ไปอีกโต๊ะหนึ่งไม่เป็นไรสามารถเปิดต่อเนื่องได้นะครับปัญหาคร่าวๆแก้ไขได้ไม่ยากสำหรับรุ่น EM นะครับจะมีให้เลือกตั้งแต่2โถกับ3โถนะครับอย่างรุ่น3โถที่เราเอามาเนี่ยกำลังไฟครับจะอยู่ที่ 1,220 วัตต์เลย ตัวเครื่องทำสเลอปี้นะครับจะเป็นคอมเพรสเซอร์ Embraco เป็นแบรนด์ชั้นนำครับจากอิตาลีซึ่งจะทำตัวทำความเย็นได้ค่อนข้างไวจึงตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่จะต้องมีการทำน้ำแล้วก็มีการเติมน้ำตลอดเวลาจึงทำความเย็นได้ไวกว่า ระบบทำความเย็นนะครับสามารถปรับอุณหภูมินะครับด้วยฟังก์ชันที่เป็นดิจิตอลตรงนี้นะครับสามารถทำความเย็นได้ไวกว่า ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น สามารถทำงานนะครับได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงเลย เติมน้ำครับได้ตลอดพร้อมกับทำสเลอปี้ได้อย่างต่อเนื่องไม่ทำให้ลูกค้ารอนาน มีระบบควบคุมนะครับการทำงานเครื่องนะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่น้ำแล้วก็ลองเปิดให้ดูนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ครับน้ำที่เราใส่เข้าไปนะครับจะมีน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยเนี่ยจะเป็นผง เราจะลอง test หลาย ๆ แบบให้ดูก็จะมีเป็นผงเก๊กฮวยนะครับตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำชงที่มีส่วนผสมของนม แต่ละตัวที่เอามาเนี่ยคือจะแตกต่างกัน เมื่อเราเสียบปลั๊กนะครับกดเปิดเครื่อง แบบนี้ ตัวเครื่องจะมีเสียงตัวพัดลมทำงานก่อน จากนั้นที่เห็นนะครับตัวเซตเนี่ยไม่ต้องใช้งาน ตัวนี้นะครับมันจะเป็นการตั้งค่ามาจากตัวเครื่องแล้ว ตัวนี้ไฟส่องสว่างภายในทำให้สีน้ำดูน่าทานนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีการปรับนะครับว่าจะใช้เป็นโหมดน้ำหวาน หรือจะเป็นดูตรงนี้นะครับ หรือเป็นโหมดสเลอปี้สเลอปี้น้ำหวานปิดเครื่อง ตัวนี้เราจะใช้เป็นสเลอปี้นะครับปรับความเย็นระดับ 7 ไว้ก่อนนะครับเบื้องต้น ตัวนี้สามารถที่จะปรับความเย็นหรือปรับแยกได้แต่ละโถเลยอันนี้ผมจะปรับเป็นสเลอปี้ทั้งหมดทุกโถนะครับ แล้วก็ตัวไฟดิจิตอลข้างบนจะบอกว่าอุณหภูมิภายในตัวเครื่องของน้ำตอนนี้อยู่ที่กี่องศาแล้ว ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวอีก 30 นาทีนะครับไปดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไง ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์รุ่น EM กันนะครับ ว่าเกรดจะเป็นยังไงบ้าง ตัวน้ำที่เราใช้อะครับหนึ่งฝั่งทางนี้นะครับที่เราเห็นตัวสีส้มจะเป็นน้ำสเลอปี้ชาไทยนะครับ สีฟ้าจะเป็นบลูฮาวายนะครับ ส่วนอันถัดไปก็จะเป็นน้ำเก๊กฮวย ซึ่งแต่ละน้ำเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน น้ำชาไทยอะครับจะเป็นส่วนผสมของนมนะครับ ตัวบลูฮาวายจะเป็นหัวเชื้อ แล้วก็ตัวเก๊กฮวยจะเป็นผง เราจะใช้ผงเก๊กฮวยมาชงมาครับ เดี๋ยวเราลองกดให้ดู และนี่คือผลลัพธ์นะครับที่ได้จากเครื่องทำสเลอปี้รุ่น EM นะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมแต่ละรสชาตินะครับว่าเกรดเป็นยังไงบ้าง เริ่มด้วยยอดฮิตก่อนก็คือตัวชาไทย รูปทรงสวยงามครับ เห็นไหมฮะ ตัวสเลอปี้ชาไทยอะครับ ถ้าเราลองไปดูที่ร้านดังๆตามห้างครับ เวลาที่เราเอาหลอดจิ้มขึ้นไปแล้วชาไทยมันขึ้นมา มันจะติดที่หลอดโดยที่มันไม่หยด เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ตัวเกล็ดของชาไทยอะครับมันจะมีความนุ่มๆฟูๆและจะมีความเป็นเกล็ดแบบกรึบๆเล็กน้อย ซึ่งมันคือสลัชชี่อะฮะของแบรนด์ดังเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวตัวถัดไปก่อน ตัวถัดไปอะครับจะเป็นบลูฮาวายสังเกตฮะน้องอะน้ำไม่เจิ่งนองอยู่ข้างบนเลยนะ จะไม่มีน้ำแบบกองอยู่ข้างบนเลยค่อนข้างดีขออนุญาตชิมรสชาตินะครับ อร่อยมาก น้ำที่ชงจากหัวเชื้อครับ ถ้าเราผสมให้ดีๆอะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอยู่ที่สูตรด้วยนะครับ เกล็ดก็คือมันจะมีความกรึบๆกว่าตัวนี้ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมากกว่านม ส่วนถัดไปตัวนี้ก็จะ advance กว่า 2 รุ่นนี้ เพราะว่าตัวนี้ใช้ผงล้วนทำมีผง มีส่วนผสมของน้ำแล้วก็อาจจะมีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิม ถ้าใครเป็นสายสุขภาพนะครับ หรือว่าชอบที่มันมีอาจจะมีความหวานไม่ได้เยอะมาก รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับ เกล็ดมันจะมีความแบบกรึบๆเป็นเกล็ดน้ำแข็งเคี้ยวไปแล้วมันกัดแบบป๊อปแปะในปากเลยฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวผลลัพธ์นะครับ และด้วยตัวเครื่องนะครับดีไซน์สวยหรู วัสดุตัวเครื่องนะครับจะเป็นชนิดพิเศษทนทาน แล้วก็มีการแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมร้านดังถึงเลือกใช้เครื่องทำสเลอปี้รุ่น EM ไปใช้งานกันนะครับ ถ้าถามว่าเครื่องทำสเลอปี้รุ่น EM อะครับเหมาะกับธุรกิจแบบไหนบ้าง นี่เลยครับเหมาะกับเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่มีความหวานแบบปกตินะครับสามารถทำได้ เครื่องดื่มชงที่มีส่วนผสม ยกตัวอย่างเช่น นมปั่นโกโก้ ชาไทย ชาเขียว สามารถทำได้ น้ำผลไม้สดแบบสกัดเย็น หรือว่าแบบที่เป็นน้ำผลไม้คั้นนะครับ พวกน้ำแตงโม น้ำส้ม น้ำลำไย หรืออาจจะเป็นเมนูฮิตๆในร้านชาบูก็สามารถทำได้ และที่สำคัญก็คือน้ำพวกสมุนไพรยกตัวอย่างเก๊กฮวย น้ำเห็ดหลินจือ หรือเป็นน้ำชาอื่นๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันสำหรับเครื่องดื่มที่ไม่ค่อยแนะนำเลยนะฮะจะเป็นพวกเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล หรือว่าพวก zero ต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกหัวเชื้อบางประเภทนะครับมันอาจจะทำให้ตัวสเลอปี้ไม่เกาะกันเป็นเกล็ดต้องระวังไว้ให้ดี แต่ถ้ารุ่นนี้แนะนำว่าอยากให้มีมาตรฐานเท่ากันแนะนำเป็นไม่ต่ำกว่า 13 บิตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเครื่องทำสเลอปี้รุ่น EM อยู่นะครับถ้าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ อยากเรียนเชิญทดลองสินค้าจริง ทดลองการใช้งานตัวเครื่องทำสเลอปี้สูตรน้ำของคุณลูกค้าเอง ก็สามารถทักไลน์จองคิวมาได้เลยนะครับ วันนี้เฮียก็รีวิวครบเลยนะครับ ทั้งการใช้งานการถอดประกอบล้าง หากลูกค้านะครับมีคำถามสงสัยสามารถ add ไลน์สอบถามกับทางแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่สำคัญได้ราคาพิเศษและของแถมด้วยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย